ในที่สุด Little C ก็มีชิโอปังให้ทุกคนได้ลองชิม พร้อมเสิร์ฟความละมุนถึงมือทุกคนวันนี้วันแรก
เฮียเป้ารีวิว
หนึ่งในร้านขนมปังขึ้นห้างเจ้าดังที่คิวยาวตลอดแอบมาบอกทุกคนว่าเขาเปิดตัวขนมชิโอปังแล้วมาในราคาชิ้นละ
วัน แล้ว
สามสิบห้า บาทนะคะ สามชิ้นแค่ หนึ่งร้อย บาทซึ่งที่บูธนะคะเขาจะมีเตาอบชิโอปังโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นลูกค้าที่มาซื้อนะคะจะได้ทานทุกชิ้นแบบร้อนๆแน่นอนอันดับแรกนะคะจะให้ทุกคนมาดูว่าในราคา
ซึ่ง เพราะ อัน
สามสิบห้า บาทเนี่ยน้องชิโอปังก็คืออ้วนมากส่วนตัว
ส่วน
texture นะคะด้านนอกของเขาเนี่ยจะมีความกรอบบวกกับความเยิ้มของเนยด้านในนะคะ ตัวขนมปังเนี่ยก็จะมีความเหนียวนุ่มรสชาติเขาก็จะมีความหวานเค็มนัวหอมตีขึ้นจมูกสุดๆ
รส
ใครที่อยากลองชิมนะคะแท็กเพื่อนแล้วชวนกันไปซื้อได้เลย แล้วนอกจากตัวชิโอปังนะคะ Little C เขาก็มีลายขนมปังที่ไส้แน่นเหมือนเดิมวัตถุดิบนำเข้าคุณภาพดีแถมราคาก็คือเข้าถึงง่ายสุดๆแอบกระซิบไว้ก่อนเลยนะคะว่าช่วงแรกเนี่ยชิโอปังเขาจะมีขายเฉพาะบางสาขา
วัตถุ
สามารถเช็คข้อมูลได้ที่หน้าแฟนเพจของ Little C ได้เลยถ้าชาวขอนแก่นคนไหนอยากตามมาชิมนะคะ
เลย
ก็มาได้เลยที่เซ็นทรัลขอนแก่นบูธ Little C นะคะจะตั้งอยู่ชั้นหนึ่งฝั่งบันไดเลื่อนรีบแวะมาชิมกันได้นะคะ
อืม
ทุกคน